วันนี้นะคะ Morning Walk ยามเช้าจะพาทุกคนนะคะมาที่ซุ้มไผ่ค่ะ อุโมงค์ต้นไผ่นะคะ อยู่ที่ถนนสันริมมูลของเรานี่เองค่ะ อากาศโอโซนสดชื่นเยี่ยมยอดสุดๆเลยนะคะ เช้านี้ที่ริมมูลอากาศดีมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน เช้านี้อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส แม้น้ำโขงจะขึ้นนะคะ แต่น้ำมูลก็ยังนิ่งอยู่ค่ะ พามาดูนะคะ เรามีนาค่ะ นาผักบุ้งค่ะ ซึ่งเอาไว้ งานเจ แล้วก็เอาไว้สำหรับช่วงน้ำท่วม เราจะได้มีผักพืชน้ำกินกันนะคะ ก็มีทั้งผักบุ้งแก้ว ซึ่งเราตั้งใจปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ แต่ว่าที่ขึ้นมาโอ้โหแซงกันก็คือผักบุ้งแดง แต่ว่าไม่ว่าจะผักบุ้งแดงหรือว่าผักบุ้งแก้ว เราก็จะยินดีรับประทานทั้งสองผักบุ้งค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผักบุ้งแก้วก็จะแซ่บกว่านะคะ เดินมาอีกนิดนึงค่ะ ติดติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นบ่อผำของบ้านราชค่ะ ซึ่งมีอยู่สี่บ่อนะคะ บ่อที่หนึ่งจะอยู่อีกอีกช่วงหนึ่ง อยู่ที่เฟสสอง แต่ว่าบริเวณนี้จะมีบ่อที่สอง แล้วก็บ่อที่สาม แล้วก็บ่อที่สี่ อยู่ติดติดกันเลยนะคะ โซนเดียวกัน แวะเข้าไปดูหน่อยแล้วกันค่ะ โอ้ มีอุปกรณ์นะคะ ดูแลผำได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ อยู่ข้างๆบ่อเอง เดินลงมาที่บ่อนะคะ บ่อสะอาดมากเลยค่ะผู้ดูแลก็คือท่านสมณะเด่นตะวันนะคะ สังเกตไหมคะ เราจะมีผ้าใบสีดำ ท่านเด่นตะวันบอกว่าพลาสติกสีดำเนี้ยค่ะ สำหรับกันหญ้าไม่ให้ขึ้นที่ขอบบ่อ ถ้าหญ้าขึ้นที่ขอบบ่อนะคะ ก็จะทำให้ผำมาเกาะ ถ้าผำมาเกาะเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเน่าได้ สกปรกได้ ผำก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ ก็ทำให้ผำสะอาดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีวัชพืช หรือว่ามีเศษใบมงใบไม้เนี่ย ผำสกปรกก็จะเกิดลำบากผำก็คือเป็นพืชน้ำเล็กที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าคุณค่านี่เยอะเลยอะค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็นซุปเปอร์ฟู้ด เป็นอาหารของอนาคต ลองมาตักดูนะคะ แค่ซาวเห็นไหมคะ ติดเป็นถุงนิ้วมาเลยค่ะ โอ้โห อนูของเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ เขียวสดชื่นจริงๆค่ะ พอดีเจอท่านสมณะเด่นตะวันท่านมาพอดีค่ะ กับเสื้อกันฝน แต่ว่าฝนไม่ตกนะคะ ท่านมาดูแลผำยามเช้าค่ะท่านได้บอกนะคะ บอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะ ทำให้น้องผำของเรานะคะ ออกมาเกยบริเวณทางเดินเห็นไหมคะ ท่านจะต้องมาไล่ อ่า ไล่ให้น้องผำกลับเข้าไปในบ่อเหมือนเดิมนะคะ อย่าขึ้นมาที่บ่อ อย่าขึ้นมาที่ทางเดิน เดี๋ยวน้ำลงก็จะเน่า ท่านก็จะมาฉีดน้ำทุกวันนะคะ ท่านบอกว่าผำเป็นพืชน้ำ แต่ว่าเขาต้องการน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจนด้วยแล้วก็ทำให้เขาสะอาดด้วย เพราะผำจะชอบน้ำสะอาด ชอบพื้นที่สะอาดนะคะ พวกเราก็มีทั้งเอาไปกินทุกวันนะคะ ที่ครัว แล้วก็มาเอามาแปรรูป แปรรูปอย่างใด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ จะมีโรงอบนะคะ จะเป็นโรงอบธรรมชาติ ด้วยแสงอุลตร้าอัลตราไวโอเลตนะคะ ซึ่งอยู่ที่แพจะอยู่ที่บุ่ง บุ่งอยู่ตรงข้ามบ่อผำเลยค่ะ เปิดเข้าไปดูนะคะ พอแต่เปิดผามั่งกั้ง โอ้โห เห็นไหมคะ ความเขียวสวยสดงดงามของผำค่ะ เราจะมาแปรรูปเป็นผำแห้งนะคะ ผำแห้งตอนนี้เป็นสินค้าที่กำลังจำหน่ายขายได้ดีมากเลยนะคะ ที่บ้านราชเมืองเรือช็อป ถือว่าเป็นอาหารแห่งอนาคต ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ สำหรับผำ นอกจากทำสดแล้วก็ยังนำแห้งเนี่ยค่ะ ไปแปรรูปแล้วก็ไปโรยข้าวก็ได้นะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะคะ กับโปรตีนจากพืชอนูเล็กๆเนี่ยค่ะ เดินข้ามสะพานสีรุ้งของเรามานะคะ อากาศตอนเช้าสดชื่นจริงๆค่ะ ก็เหลือบไปเห็นนะคะ เหลือบไปเห็นมีแพ แพสองแพค่ะ ซึ่งได้ต่อใหม่ ตอนนี้ก็คงเตรียมรับน้ำท่วมนะคะ ส่วนจะเอาไปทำอะไรในอนาคตเนี่ย ก็ต้องรอน้ำท่วมนะคะ ก็จะรู้กันว่าสองแพนี้จะเป็นอะไร เช้านี้อากาศสดชื่นค่ะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ไปดูผำแล้วเราไปดูเมนูผำมั่งค่ะ วันนี้ดิฉันก็นำผำแห้งที่มาจากครัวนะคะ มาทำแจ่วผำง่ายๆค่ะ แค่ซีอิ๊วพริก ผำแห้งหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซอยหอมแดงใส่ ใส่มะนาว มะนาวจากบ้านราช ลูกบักเอฟเลยเห็นไหมคะ บีบมะนาวเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองค่ะ น้ำมะนาวเยอะหอมด้วยนะคะ มะนาวอินทรีย์หอมสดชื่น เสร็จแล้วก็เอามาคนกันค่ะ คนให้เข้ากันไม่เข้ากัน ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จแล้วนะคะ สำหรับแจ่วผำของสูตรของดิฉันเองนะคะ จะเป็นออกแนวคลุกคลิกนะคะ เพราะว่าเราต้องการกินหอมแดงด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ สำหรับหนึ่งมื้อเนี่ยโอ้โหนี่รอดแล้วนะคะ มีโปรตีนด้วย มีหอมแดงด้วย และที่สำคัญค่ะ ก็กินกับผัก ผักสดจากบ้านราชเองนะคะ เช้านี้ผักจากบ้านราช โดยเฉพาะกระเจี๊ยบเขียวค่ะ มีมาเยอะจริงๆเลยนะคะ เช้านี้เยอะมาก เห็นไหมคะ ผัก ผักบุ้งแก้ว จากบ้านราชเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของพวกเรานะคะ ก็ขอเชิญนะคะ กินเมนูง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เพื่อสุขภาพที่ดีและจิตใจที่สดชื่นเบิกบานค่ะ